ไปธุระเรื่องงานเรื่องการนี่แหละพี่น้อง เรื่องไปเมืองนอกนี่แหละ เอกสาร มารุนซอยกันได้ว่าสิอันดูข่อยสิได้ไปเมืองนอกบ่คนสิรักบ่ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ข่อยมาดึกดึกพี่น้องข่อยไปธุระเบิดมือเบิดเว้นเพิ่งได้กลับบ้านตอน4 ทุ่ม5 ทุ่มกว่านี่พี่น้อง เพิ่งกลับถึงบ้านฟ้าวมาเฮ็ดอันก้อยหมูบักนาวมาสู่พี่น้องกินหมูมะนาวนะครับพี่น้องอันก้อยหมูบักนาว ดิบแต่ว่าอันก้อยสีข่อยสิปรุงข่อยเอา มะนาวแล้วก็เกลือนะครับใส่หมูแล้วก็ มือคั่นน้ำจนเบิดแล้วออกจนเบิดแล้วก็มาปรุงใหม่พี่น้อง เหมือนกับว่าสุกเลยนะครับแต่ว่ายังบ่สุกดอก อยากคิดอยากกินพี่น้องมากินโดนก้อยหมูบักนาว ก้อยสมๆพี่น้อง มาใส่น้ำตาลข้าวเหนียวพี่น้องฮ้อนๆอยู่ สมดีครับ แซ่บ เป็นน้ำไม่โจ้ สมนัวดีครับพี่น้อง สมซื้อก่อยบางแล้ว เม็ด ตอนเที่ยง <coughs> หมูอ้วนไปกินน้ำเนี้ย ขับรถมือ บอบไปแล้ว <laughs> รับแล้ว มาถึงรับด้วย ขอเปล่าไม่ให้คลิป คุณหอมมือเจ้า ลูกโดดพริกขี้หนูสวน ข้าวเหนียว ร้อนๆ เข้ากันครับข้าวเหนียวร้อนๆครับก้อยหมู ก้อยหลายพวดอ่ะ ปีลูโดดกระเทียมใส่เลย หิวข้าว ทำปมๆเลย ไปธุระเรื่องงานเรื่องการนี่แหละพี่น้อง เรื่องไปเมืองนอกนี่แหละ เอกสาร มารุนซอยกันได้ว่าสิอันตูข่อยสิได้ไปเมืองนอกบ่คนสิรักบ่ เขาสิตีว่าเฒ่าบ่ มาดูซอยกันพี่น้อง แซ่บ กินแบบนี้ แซ่บคักแซ่บน้ำก้อยหมูมะนาวสมใจอยากไปเลยกินโดนแล้วเมนูนี่ คลิปนี้กะ กราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับน้องมวย เมื่อนี้ ก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนนะครับแต่ที่สำคัญมีเงินทองสลาครับ ใส่กล่องยังสั่งได้เลยครับเด้อราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ